วันนี้ผม นำพระคาถานะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นหัวใจเศรษฐีแห่งสายสำนักเขาอ้อเลยนะผมขอเวลาคุณเพียงห้านาทีห้านาทีเท่านั้นสวดเพียงห้านาทีนะครับโอกาสดีๆคุณจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมวันนี้นำมา เป็นการปลุกหัวใจเศรษฐีที่ทำให้เกิดการประสิทธิ์ประสาททางด้านเรื่องของโอกาสโชคลาภให้กับคุณทุกคนนะครับวันนี้ถ้าคุณพร้อมมาแล้วนะครับผมรบกวนนะฮะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกระตุ้นโชคกับพระคาถาบทนี้กัน คือนี้คือบอกว่าต้องรีบจดกันเลยไวเลยนะรีบบอกว่าและสำคัญเลยครับจริงๆแล้วนะฮะ คือในสายในสายนี้นะครับเขาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าได้นะครับได้โอกาสได้โชคลาภที่จะกระตุ้นให้ได้มากกว่านี้ต้องทำการส่งต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมเพื่อให้รู้เลยว่าโอกาสดีๆจะได้เกิดขึ้นจะได้มีแรงกายแรงใจในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับผมโอเค สำนักเขาอ้อนะครับคุณรับทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าแรงขนาดไหนนะครับแห่งจังหวัดพัทลุงนะโอเคครับวันนี้นะฮะไปเลยครับเรามาสวดพร้อมๆกันนะครับผมที่สำคัญนะฮะถ้าชอบนะครับรบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับห้านาทีเรามาพิสูจน์กันครับว่าพระคาถาบทนี้หัวใจเศรษฐีจะปลุกหัวใจเศรษฐีได้จริงๆหรือเปล่าซึ่งบอกเลยครับว่าอันนี้เขามีการพูฟเลยนะคือสามวันสามวันในการได้โชคได้ลาภเลยห้านาทีครับผมขอคุณเพียงห้านาทีสวดทั้งหมดนะครับผมตามสูตรเลยนะมาเลยครับสวดทั้งหมดสามจบพร้อมๆกันนะครับ มาถึงตรงนี้นะใครอยากจะปรึกษาในพื้นฐานหรือพื้นดวงของคุณนะครับ ไลน์ at sign royal number มาได้เลยนะครับผมผมยินดีนะครับให้คำปรึกษาคลี่คลายทางด้านเรื่องของธุรกิจของคุณการกระตุ้นโชคนะฮะหรือแม้แต่การคุณจะหาของเสริมมงคลหรือการกระตุ้นโชคในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยและก็การดำเนินธุรกิจว่าวางแผนธุรกิจกันว่าเฮ้ยลงทุนแบบไหนช่วงไหนช่วงนี้ดีไหมช่วงนี้ไม่ดีเปิดทั้งหมดเลยครับคุณจะได้เห็นได้ชัดๆเลยนะโอเคมาเลยครับเรามา ดูในพร้อมๆกันเลยครับจริงๆแล้วนะฮะผมเอาข้อมูลนี้มาให้ครับ พระคาถาหัวใจเศรษฐีนะครับและเป็นพระมหาโชคลาภด้วยนะครับผมจริงๆแล้ว ไม่ได้ว่าศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาคือศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผม ของพระเกจิสายใต้นะครับพระเกจิสายใต้ที่โด่งดังมากนะครับก็คือ พระอาจารย์นำนะครับ ชินวโรนะครับผมพระอาจารย์นำชินวโรนะครับหรือนำแก้วจันทร์นะครับแห่งวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุง ที่ เป็นก้นกุฏิของสำนักเขาอ้อเลยนะคือแบบสุดยอดมากนะครับเป็นเกจิที่แบบว่าไม่ใช่แบบก้นกุฏิธรรมดาเรียกว่าแบบเป็นตัวแบบ เป็นเกจิองค์พิเศษเลยนะครับผมดังนั้นในวันนี้นะฮะผมนำข้อมูลนี้มานะครับ ซึ่งท่านก็ได้มีความเพียรในการที่แบบว่าศึกษานะครับในในเชิงของการปฏิบัตินะฮะและ ได้ จัดการในเรื่องของการออกพระคาถาบทนี้ออกมา เพื่อที่จะได้มีแรงกายแรงใจให้กับพุทธศาสนิกชน ได้มีเงินมีทองนะครับ และได้ทำนุทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปเรื่องนี้สำคัญมากนะครับผมมาเลยครับ เรามาตั้งนะโมทั้งหมดสามจบครับผม อ่ะก่อนอื่นครับรบกวนนะฮะนั่งสมาธิครับ ทั้งหมด ห้าถึงสิบ นาทีครับ เริ่มเลยครับ เรามาตั้งนะโมทั้งหมดสามจบเลยนะครับผม ของพระอาจารย์นะครับสวดนะฮะพระคาถานะครับ หัวใจนะครับปลุกหัวใจเศรษฐีนะครับผมเป็นพระคาถาหัวใจเศรษฐีเลยนะมาปลุกกันครับพร้อมๆกันเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะชาลีเต สังคาลีเต นะชาลีติ ภริราชาสาธุ นะชาลีเต สังคาลีเต นะชาลีติ ภริราชาสาธุ นะชาลีเต สังคาลีเต นะชาลีติ ภริราชาสาธุสาธุสาธุ แล้วผมแนะนำครับให้สวดนะครับ พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผม ต่อเลยครับ หนึ่งจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภูหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือรวยรวยสาธุสาธุสาธุ วันนี้ข้าพเจ้านายธเดชทัพทิมรณยุทธได้กล่าวพระคาถา หัวใจเศรษฐี และพระคาถา เงินล้าน ด้วยความสัตย์จริงข้าพเจ้า จะ นำ บทสวดนี้เผยแพร่ต่อไป และเพื่อให้ข้าพเจ้า จะได้มีเงินมีทอง มีโอกาสดีๆมีโชคมีลาภปลดหนี้ปลดสินพ่อแม่สุขสบายลูกเมียสุขสบาย ไม่มีโรคไม่มีภัยเบียดเบียน ข้าพเจ้าตั้งจิตอธิษฐาน ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ทุกสาย ในวันนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทำการสวด เพื่อให้ข้าพเจ้าจะได้มีแรงกายแรงใจทำนุบำรุง พระพุทธศาสนาสืบต่อไปสาธุสาธุสาธุ นี่ครับผมขอเพียงเท่านี้เลยนะ สวดพร้อมกันพิสูจน์กันครับภายในสามวันนะครับสำหรับรายได้ที่จะเป็นเรื่องของโชคลาภโอกาสปลุกหัวใจเศรษฐีของคุณขึ้นมา ในเมื่อตรงนี้มันปลุกได้แล้วรบกวนนะครับปลุกได้แล้วจะได้เพิ่มอีกเป็นสองเท่าต้องทำการส่งต่อนะครับแนะนำว่าส่งต่อคือยังไงก็ตามแต่เป็นเรื่องที่ดีครับนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะฮะรบกวนนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแชร์เป็นการส่งต่อเลยนะนะครับผมจริงๆแล้วเขาใช้ใช้วิธีในเรียกว่าให้การส่งต่อเนี่ยให้เป็นลักษณะของเหมือนตัวนำสารนะครับจริงๆเนี่ยจะเป็นจดและส่งให้เพื่อนๆถ่ายรูปก็ได้หรือว่าจะเป็นลักษณะของการที่ส่งเป็นคลิปนี้เลยก็ได้นะครับยินดีนะครับผมโอเคขอบคุณทุกการติดตามนะครับยังไงผมจะนำพระคาถาดีๆมาให้กับทุกท่านนะฮะขอบคุณนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับใครอยากปรึกษาพื้นฐานและพื้นดวงของคุณนะครับวางแผนอนาคตวางแผนด้านธุรกิจของคุณนะครับว่ากระตุ้นโชคกระตุ้นลาภกันนะโอเค วางแผนแบบไหนจัดการอะไรทำให้ที่อยู่อาศัยของคุณนะครับทำมาค้าขายได้ดีนะฮะ ในจุดจุดไหนที่ควรจะกระตุ้นนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับ ไลน์ at sign Royal Number ใครอยากค้าที่ค้าทางนะครับปลดหนี้ปลดสินได้ยินดีนะครับผมโอเคมาเลยครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะฮะสวัสดีครับ